ที่น่าสนใจมากๆคือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ห้ามการชุมนุมรำลึกถึงเหตุการณ์เทียนอันเหมิน แต่ผู้คนฮ่องกงเห็นดังที่เห็นภาพนี้ครับที่วิกตอเรียพาร์ค กลางเกาะฮ่องกงเลยครับ ผู้คนจำนวนมากอย่างนี้ไม่กลัวคำสั่งของทางการอีกต่อไป เพราะรู้ว่าที่สั่งมานั่นคือรัฐบาลกลางของปักกิ่งมากกว่ารัฐบาลฮ่องกงเอง แต่ว่าที่กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเพราะว่าวันเดียวกันนี้ครับ สภานิติบัญญัติฮ่องกงผ่านกฎหมาย ว่าด้วยเรื่องเพลงชาติจีนในฮ่องกงครับ กฎหมายนี้บอกว่าใครที่ละเมิดเพลงชาติจีน หรือไม่ให้ความเคารพต่อเพลงชาติจีนมีโทษจำคุก สูงสุดถึง3 ปีนะครับ เป็นความผิดที่รุนแรงมากนะครับสำหรับ ใครก็ตามแต่ที่ไม่ให้ความเคารพต่อธงชาติจีน เขามีธงฮ่องกงกับธงชาติจีน กฎหมายของฮ่องกงเองยังไม่มีโทษจำคุก ต่อคนที่ไม่เคารพธงฮ่องกง แต่ถ้าเป็นธงชาติจีนแล้วก็นี่เป็นกฎหมายฉบับใหม่ ลงโทษจำคุกสูงสุด3 ปีและปรับสูงสุด 50,000 เหรียญฮ่องกง หรือประมาณเป็นเงินดอลลาร์ 6,450 ดอลลาร์ก็ประมาณ 200,000 บาททีเดียวครับ และในกฎหมายฉบับใหม่ซึ่งคนฮ่องกงก็ช็อกพอสมควรนะครับว่าจังหวะจะโคนที่ออกกฎหมายมาเนี่ย เท่ากับเป็นการจงใจที่จะเข้ามาควบคุมชีวิต ของคนฮ่องกงอย่างชัดเจน เพลงชาติจีน จะเอาไป ดูถูกเหยียดหยามหรือกระทำการไม่ได้ทั้งที่คนฮ่องกงก็มีเพลงชาติของตัวเองที่เป็นเพลงฮ่องกงอยู่ ในร่างกฎหมายนี่บอกว่าบุคคลและองค์กรทั้งหมดต้องแสดงความเคารพต่อเพลงชาติจีน ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลบอกเลยครับว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นตัวอย่าง ที่เลวร้ายในการละเมิดสิทธิของคนฮ่องกง แต่ว่าคนที่สนับสนุนกฎหมายนี้ก็บอกว่านี่เป็น ความรับผิดชอบเป็นพันธกรณีของรัฐบาลฮ่องกง ให้แน่ใจว่าคนฮ่องกงนั้น เคารพในสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งจีนเช่นเดียวกัน ถ้าจำได้เนี่ยใครติดตามข่าวประท้วงฮ่องกงก็จะมีการเผาธงชาติจีน และมีการดึงเอาธงชาติจีน ลงมาจากเสาก็มี มีการ โยนธงชาติจีนลงไปในแม่น้ำก็มี และก็มีการแสดงความไม่เคารพต่อเพลงชาติจีนก็มี ซึ่ง นี่แหละกลายเป็นประเด็น ที่ร้อนแรงขึ้นมาวันนี้ครับวันนี้วันครบรอบเทียนอันเหมินวันนี้มีการรวมตัวของคนฮ่องกงต่อต้านท้าทายอำนาจรัฐและ ขณะเดียวกันก็มีกฎหมายใหม่มา ที่มาเก๊าเนี่ยก็ออกกฎหมายเรื่องเพลงชาติมาตั้งแต่เดือนมกราปี 2019 ปีที่แล้ว แต่ฮ่องกงเนี่ยเดิมที่เขามีร่างนี้ครับแต่มีความล่าช้าก็เพราะสถานการณ์ การประท้วงยาวนานมานี่แหละครับ นี่คือ ภาพจากฮ่องกงที่ผมตัดมาให้ดูเพราะว่ามันเปรียบเทียบได้หลายอย่าง เกี่ยวกับสถานการณ์ใน อเมริกา